ครบเครื่องเรื่องรถ ไม่ว่ารถของคุณจะเป็นอะไร มาที่นี่รับรองจบ ที่นี่เขารับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกชนิดเลยค่ะ โดยเฉพาะเกียร์ออโต้โฟล์คสวาเกน คาราเวล รุ่น T4 T5 T6 รถญี่ปุ่น โดยเฉพาะเกียร์ Honda CVT เปลี่ยนสายพาน CVT วันเดียวเสร็จ รอรับได้เลย ใครใช้รุ่นนี้อยู่สบายใจได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน วีระคาร์เซอร์วิสไม่ได้มีดีแค่เกียร์ออโต้นะคะ เขายังเป็นศูนย์บริการซ่อมรถยุโรป ญี่ปุ่น เครื่องยนต์ เฟืองท้าย ระบบไฟรถยนต์ ช่วงล่าง เซ็นเซอร์ต่างๆ ด้วยเครื่องสแกน OBD2 ระดับศูนย์บริการเลยค่ะ บริการอื่นๆ ก็มีเพียบไม่ว่าจะเป็น ซ่อมเครื่องยนต์ เบรก คลัตช์ ช่วงล่าง ซ่อมเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ ซ่อมเฟืองท้าย เปลี่ยนผ้าเบรก เจียร์จานเบรก ปั๊มเบรก ลูกปืน ล้อ เพลาขับ น้ำดัน น้ำหาย ฝาสูบโก่ง โอเวอร์ฮอลเครื่องฟิตเครื่อง ซ่อมระบบหม้อน้ำ เช็คระบบหัวฉีดน้ำมัน เช็คระบบไฟฟ้า ไฟ Engine Show ระบบ ABS เช็คระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ เช็คโค้ด ลบโค้ด เปลี่ยนสายพาน timing สายพานหน้าเครื่อง ปั๊มน้ำไดชาร์จ ไดสตาร์ท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบเครื่องยนต์ เช็คช่วงล่าง ยกเครื่อง วางเครื่องรถขับไม่ได้ เข้าเกียร์แล้วรถไม่วิ่ง ไม่ต้องกังวลค่ะ วีระคาร์เซอร์วิสเขามีบริการรถยก รถสไลด์ ไปรับถึงหน้าบ้านทั่วไทยเลยนะคะ อู่อยู่ที่กรุงเทพหนองจอกค่ะ ใครที่สนใจโทรไปสอบถามรายละเอียดได้เลยที่เบอร์ 0809314252 วีระคาร์เซอร์วิส เป็นอู่ซ่อมรถที่ครบเครื่องจบทุกปัญหาเรื่องรถ บริการดีเป็นกันเอง ราคาเป็นมิตร ใครที่มีปัญหาเรื่องรถอย่าลืมนึกถึงวีระคาร์เซอร์วิสนะคะ